ทุเรียนสองสัปดาห์ มาดูว่า คืบหน้าไปถึงไหนแล้วบ้าง อันนี้เริ่มแตกยอดใหม่ แตกยอดใหม่เนี่ยอันนี้ยอดใหม่ ยอดใหม่แตก อันนี้ยอดใหม่ แต่ว่ามัน โดนเพี้ยกินไปหน่อย แตกมียอดใหม่แตกนะยอดใหม่แตกอยู่ นี่อันนี้ ยอดใหม่แตก อันนี้อันนี้ยัง อ่าอันนี้เป็นเริ่มเป็นหางหางปลาทูหางปลาทู โอเค อันนี้สองสองสัปดาห์ สองสัปดาห์อันนี้อันนี้ใบ เริ่มเป็นใบเพสลาดแล้ว โอเคส่วนพื้น ก็ชุ่มดีอยู่นะชุ่มดีอยู่ ใบยังตั้ง อืม อันนี้ไปเวลาแปดโมงก็ ตอนนี้แปดโมงรับแดดตอนเช้าได้อยู่ แต่ว่าบ่ายเราเราทำสแลน กันแดดตะวันตกไว้ โอเค เนี่ยสูงประมาณ สูงประมาณเอ่อ ประมาณหน้าอกประมาณหน้าอก ยกโคกขึ้นมาประมาณ ยกโคกขึ้นมาประมาณเนี้ยเนี่ยอันนี้โคกเนี้ยกว้างสี่เมตรสี่คูณสี่เลย ยกโคกเนี่ยขึ้นมาประมาณ หกสิบเซนได้นะหกสิบเซน เพราะฉะนั้นเวลาให้น้ำน้ำก็จะ น้ำจะชุ่มตรงโคนแล้วก็จะไหล ไหลไม่ไม่แฉะไม่นอง โอเคปลูกไปเมื่อวันที่สิบห้า สิบห้าเมษา วันนี้สองเอ้ยวันนี้วันที่สามที่สี่ ประมาณสองสัปดาห์ โอเค ค่อยมาอัปเดตกันใหม่